Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่ให้ราคา ก้าวไกล เบิกเนตร สิระ ร้องยุบพรรค ปมตัดต่อภาพ ก้าวไกล ไม่กังวล สิระร้องกกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค ปมตัดต่อภาพล้อเลียน ชี้ไม่ใช่โพสต์หาเสียง แต่หาอาสาสมัครสังเกตการเลือกตั้ง มั่นใจไม่ผิดกฎหมาย พร้อมสู้คดีนายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีนายสิระเจนจาคะ อดีตสสกรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ให้พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญ ยุบพรรคก้าวไกล กรณีนำรูปมาตัดต่อล้อเลียน และเขียนข้อความตามหาอาสาสมัคร ช่วยเพชรกรุณพลหาเสียง จับโกงเลือกตั้ง ไม่จำกัดเพศ วัย ขอแค่ใจรักประชาธิปไตยก็พอ ถือเป็นการหาเสียงใส่ร้าย ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเรียกเราไปรับทราบข้อกล่าวหา เราไม่กังวลและเตรียมตัวเพื่อต่อสู้คดี โพสต์ดังกล่าวไม่ใช่โพสต์หาเสียง แต่เป็นการรับสมัครอาสาสมัครสังเกตการเลือกตั้ง โดยโพสต์ก่อนที่มีประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งซ่อมดังนั้นคงไม่เข้าข่ายตามที่กล่าวหา มั่นใจว่าไม่ผิดกฎหมายตามที่นายสิระบอก และคงไม่ถึงกับยุบพรรคนายชัยธวัชกล่าวอีกว่าส่วนที่นายสิระฟ้องศาลอาญาข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและเรียกร้องค่าเสียหาย 50 ล้านจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายกรุณพลเทียนสุวรรณผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขต 9 หลักสี่จตุจักรนั้นคงไปต่อสู้คดีตามกระบวนการเราไม่มีเจตนาหมิ่นประมาทและไม่ได้กล่าวหานายสิระยืนยันว่าเรื่องจะไม่ไปถึงการยุบพรรคหรือกระทบการเลือกตั้งแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ